ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาอยากจะชวนทุกท่านมาพิจารณาเรื่องใกล้ตัว ใกล้จนบางทีเรามองข้ามไป นั่นก็คือเรื่องของตัวเรานี่แหละ เคยไหมที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นตัวเอง บางทีก็สุขเหลือเกิน บางทีก็ทุกข์จนแทบทนไม่ไหว แล้วไอ้ตัวเราที่ว่านั้นมันคืออะไรกันแน่ อาตมาขอยกตัวอย่างเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง นานมาแล้วมีชาวนาคนหนึ่ง ชื่อลุงมานะ แกเป็นคนขยันขันแข็ง ทำไร่ทำนาเลี้ยงครอบครัวอย่างไม่ย่อท้อ วันหนึ่งเกิดพายุใหญ่ น้ำท่วม ไร่นาเสียหายหมดสิ้น ลุงมานะนั่งกอดเข่าร้องไห้เสียใจ คิดว่าชีวิตนี้คงไม่เหลืออะไรแล้ว หมดเนื้อหมดตัว เพื่อนบ้านมาเห็นเข้าก็เข้ามาปลอบใจ แต่ลุงมานะไม่ฟังใคร เอาแต่โทษตัวเอง โทษฟ้าดิน โทษทุกสิ่งทุกอย่าง จนกระทั่งพระธุดงค์รูปหนึ่งผ่านมาเห็นเข้า ท่านจึงเข้าไปถามไถ่ เมื่อได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้ว พระธุดงค์ก็ไม่ได้ปลอบโยน ไม่ได้ให้กำลังใจ แต่กลับถามลุงมานะว่า ลุงมานะ ลุงมานะ ลุงกำลังทุกข์เพราะอะไร ลุงมานะตอบว่า ก็เพราะนาของผมมันเสียหายหมดไงครับท่าน ผมหมดเนื้อหมดตัวแล้ว พระธุดงค์จึงถามต่อไปว่า แล้วลุงมานะคืออะไร คือนาข้าว หรือคือคนที่เสียใจเพราะนาข้าว ลุงมานะเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วตอบว่า ผมก็คือตัวผมนี่แหละครับท่าน พระธุดงค์ยิ้มแล้วกล่าวว่า แล้วตัวของลุงมานะที่ว่านั้นคืออะไร คือร่างกายที่แก่ชรานี้ หรือคือความรู้สึกเสียใจที่เกิดขึ้น ลุงมานะยิ่งงุนงงเข้าไปใหญ่ ไม่รู้จะตอบอย่างไร พระธุดงค์จึงอธิบายว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเพียงสิ่งชั่วคราวที่มาปรากฏแล้วก็ดับไป เหมือนกับเมฆที่ลอยมาบดบังดวงอาทิตย์ แต่ดวงอาทิตย์ก็ยังคงส่องแสงอยู่ แม้จะมีเมฆบดบังก็ตาม ตัวของลุงมานะก็เช่นกัน ไม่ใช่ความทุกข์ ไม่ใช่ความเสียใจ แต่คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความรู้สึกเหล่านั้น จากนั้นพระธุดงค์ก็สอนธรรมะเรื่องขันธ์ 5 ให้แก่ลุงมานะ ญาติโยมทั้งหลาย เรื่องของลุงมานะก็เหมือนกับเรื่องของพวกเราทุกคน เรามักจะยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปหรือสูญเสียไป เราก็เกิดความทุกข์ ความเสียใจ แต่แท้จริงแล้วสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ตัวเราเลย ในทางพระพุทธศาสนาเราสอนเรื่องขันธ์ 5 ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่รวมกันเข้าจนทำให้เกิดเป็นตัวเราที่เราเข้าใจกัน แต่ขันธ์ 5 นี้เองก็ไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริง ขันธ์ 5 ประกอบด้วย 1. รูป คือร่างกายของเรา ร่างกายนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ ตาย ไม่เที่ยงแท้แน่นอน 2. เวทนา คือความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ ความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่คงที่ 3. สัญญา คือความจำ การหมายรู้ การจดจำเรื่องราวต่างๆ สัญญาเหล่านี้ก็เปลี่ยนแปลงไปตามประสบการณ์ 4. สังขาร คือความคิด การปรุงแต่งจิตใจ ความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นมากมายในแต่ละวัน เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ 5. วิญญาณ คือการรับรู้ การเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การลิ้มรส การสัมผัส การรับรู้ทางใจ การรับรู้นี้ก็เปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่เข้ามากระทบ ขันธ์ 5 นี้เองที่รวมกันเข้าจนทำให้เราเข้าใจว่ามีตัวเรา แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ขันธ์ 5 นี้ไม่ใช่อัตตาหรือตัวตนที่แท้จริง เพราะทุกสิ่งในขันธ์ 5 ล้วนเป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยง ทุกขัง คือเป็นทุกข์ และอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตน ดังนั้นการที่เราไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ 5 ว่าเป็นตัวเราจึงเป็นเหตุแห่งความทุกข์ เพราะเมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป เราก็ทุกข์ เมื่อสูญเสียไป เราก็ทุกข์ ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่า ให้รู้แต่ไม่ต้องยึด ให้เห็นแต่ไม่ต้องถือ หมายความว่า ให้เรารู้ว่ามีร่างกาย มีความรู้สึก มีความคิด มีความจำ มีการรับรู้ แต่ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งเหล่านี้คือตัวเรา เพราะทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย ญาติโยมทั้งหลาย การที่เราเข้าใจเรื่องขันธ์ 5 ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องทำอะไรเลย แต่หมายความว่าเราจะต้องมองทุกสิ่งด้วยปัญญา มองเห็นความเป็นจริงว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงแท้แน่นอน เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้แล้ว เราก็จะสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นลงได้ และเมื่อปล่อยวางได้แล้ว ความทุกข์ก็จะลดน้อยลง วันนี้อาตมาอยากจะชวนทุกท่านลองพิจารณาตัวเอง พิจารณาขันธ์ 5 ของตัวเอง ลองสังเกตดูว่าเรากำลังยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดอยู่ เมื่อรู้แล้วก็ลองปล่อยวางดูบ้าง ปล่อยวางความยึดมั่นในร่างกาย ปล่อยวางความรู้สึก ปล่อยวางความคิด ปล่อยวางการรับรู้ แล้วท่านจะพบกับความสงบ ความสุขที่แท้จริง ขอให้ทุกท่านจงมีสติรู้เท่าทันความคิดความรู้สึกของตนเอง อย่าปล่อยให้ความทุกข์ครอบงำจิตใจ จงระลึกเสมอว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงแท้แน่นอน จงปล่อยวางและดำเนินชีวิตด้วยความเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา แล้วตัวเราที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ อาตมาจะมาขยายความในตอนต่อไป รอติดตามรับฟังกันได้เลย